สวัสดีค่ะ ดิฉันโค้ชฝน กับรายการ Survival English Phrases at Work รายการที่จะมาช่วยคุณปรับเสียงภาษาอังกฤษแบบไทยๆให้เป็นอินเตอร์ พูดภาษาอังกฤษด้วยความมั่นใจในที่ทำงาน ด้วยวิธีง่ายๆ แต่ได้ผลจริงค่ะ การทำงานร่วมกับผู้อื่นในที่ทำงานนะคะ โดยเฉพาะในห้องแอร์ เราต้องนึกถึงใจเขาใจเราให้มากๆนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณชอบใส่น้ำหอมที่มีกลิ่นแรง เพราะนั่นจะเป็นการรบกวนสมาธิของเพื่อนร่วมงาน ดังนั้นเลือกใช้น้ำหอมที่มีกลิ่นอ่อน และใส่อย่างพอเหมาะพอดีค่ะ กลับเข้าสู่ Survival English Phrases at Work กันนะคะ เรายังอยู่กับสถานการณ์ทางโทรศัพท์ ที่เราจะต้องครั้งนี้นะคะ แนะนำตัวเองค่ะ ตามมารยาทที่ดีของการพูดคุยทางโทรศัพท์นะคะ เมื่อเรากล่าวทักทายแล้ว เราควรจะแจ้งทางปลายสายด้วยว่าเราชื่ออะไร การแนะนำตัวเองนะคะ เราจะใช้คำว่า this is และตามด้วยชื่อ หรือชื่อและตามด้วย speaking ยกตัวอย่างนะคะ this is Coach ฝน หรือ Coach ฝน speaking คำว่า this is ถ้าเป็นเสียงพูดภาษาอังกฤษแบบไทยๆ ก็มักจะได้ยินว่า this is นะคะ แต่ว่าเรามาปรับคำนี้ให้เป็น this is กันเลยด้วยวิธีง่ายๆตามนี้ค่ะ ขั้นแรกเราจะมาปรับเสียงคำกันนะคะคำว่า this นะคะ เราจะออกเสียง th ยังไงนะคะ เสียงในภาษาไทยนะคะ th เราไม่มี เราใกล้เคียงที่สุดก็จะเป็นเสียงดอเด็กใช่ไหมคะ วิธีการออกเสียง th นะคะ เราจะเอาลิ้นออกมาด้านนอกเล็กน้อยนะคะ ระหว่างฟันด้านบนกับฟันด้านล่าง ก็จะเป็น โอเคนะคะ เมื่อผสมกับตัวเสียงหรือของตัว s ทางด้านหลังก็จะเป็น this this พูดตามนะคะ this this โอเคค่ะทีนี้คำว่า is พูดดีแล้วนะคะ แต่อยากให้เพิ่มเสียง s หรือ s ด้านหลังให้ยาวขึ้นค่ะ เป็น is is เมื่อปรับสองคำนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็น this is this is ขั้นที่สองนะคะ เราจะมาเชื่อมคำค่ะ เชื่อมคำว่า this กับ is ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเราออกเสียงในขั้นแรกได้นะคะ ปรับเสียงคำ this กับ is ได้นะคะ ขั้นนี้มันจะเป็นไปอย่างอัตโนมัติเลยค่ะ มันจะเป็นว่า this is this is ถ้าเป็นสปีดการพูดปกตินะคะ ก็จะเป็น this is this is พูดตามนะคะ this is this is พูดเองค่ะ โอเค เก่งมากเลยค่ะ ส่วนคำว่า speaking นะคะ speaking จะเป็นเสียงภาษาอังกฤษแบบไทยๆแต่ถ้าเป็นอินเตอร์นะคะ เราเน้นแค่พยางค์แรกพยางค์เดียวค่ะ เป็น speaking speaking ยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เราจะต้องกล่าวทักทาย แนะนำบริษัท และก็แนะนำตัวเองนะคะ ก็จะเป็น Hello, this is Professional One Education Coach Fon speaking. เป็นไงคะ ปรับเสียงภาษาอังกฤษแบบไทยๆให้เป็นอินเตอร์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ติดตามการออกเสียงภาษาอังกฤษกับรายการ Survival English Phrases ได้ที่นี่ Channel นี้ค่ะ